ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษนะครับ เราจะเน้นเฉพาะในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะฮะในช่วงของวันที่วันจันทร์ที่แปดนะครับ ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสี่นะครับ ความรักของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไร และอะไรจะเป็นตัวช่วยนะครับ ให้ประสบผลสำเร็จเรื่องของความรักนะครับนะอ่ะนะครับ ชาวราศีเมษนะฮะก็จะมีดาวเจ้าเรือนคู่ครอง นะครับ ก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ในช่วงของวันที่แปดนะครับ จนถึงวันที่สิบสี่นะครับ ดาวเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับนะในวิชาโหรเนี่ยเราจะเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับ ไปอยู่ในเรือนพันธุได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับคำว่าราชาโชคเนี่ยก็คือ เป็นความโชคดีนะครับนะคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้ความรักนะครับที่อยู่ในระบบงานสายงานเดียวกันนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่ญาติพี่น้องแนะนำสนับสนุนนะครับ และเป็นคนที่คุณถูกใจไหมก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่คุณถูกใจนะครับ คุณมีเกณฑ์นะครับ ในสิบสองราศีต้องบอกได้เลยนะครับ ว่าชาวราศีเมษ นะครับ เป็นหนึ่งในราศีที่มีเกณฑ์ที่จะได้คนที่ถูกใจสวยหล่อรวยมีตังค์ นะครับ บุคลิกดีหน้าตาดีนะครับ ก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้รับการผลักดันนะครับ สนับสนุนจากครอบครัวนะครับ ครอบครัวก็มีเกณฑ์ที่จะหาคู่ให้แนะนำคู่ให้หรือคนที่คุณแนะเอ่อหรือคุณที่เป็นแฟนคุณเนี่ย นะครับ ไปเขาเรียกไปหาคุณพ่อคุณแม่เนาะไปปรึกษาหารืออะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นที่ถูกใจนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้มีดาวอะไรมาตัดทอนนะ ในพื้นดวงเดิมคุณไม่ได้ไปหักล้างนะนะครับ ถ้าเป็นตามดวงดาวเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะมีคู่หรือมีแฟนนะครับ ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยกระชุ่มกระชวยใจแล้วก็มีความสุขนะครับ แบบอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งราชาโชคนี่คือเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีอาดาวอะไรที่เล็ง นะครับ อยู่ในราศีมังกรนะครับ ส่งกระแสไม่ถึงนะฮะก็เลยส่งผลให้นะครับ ชาวราศีเมษนะครับ จะเป็นช่วงที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของนะครับ ความรักเป็นอย่างดีนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะครับ ก็สามารถที่จะคุยหรือปรึกษาหารือคุยกันเรื่องเรื่องเกี่ยวเรื่องของความมั่นคงในชีวิตได้นะครับนะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการตั้งกฎตั้งระเบียบนะครับ เพื่อทำให้ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะครับ บางคนอาจจะเพิ่งคบกัน อาจจะมีไลฟ์สไตล์ที่ต้องปรับจูนกันช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะครับนะด้วยความที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ยนะครับสถิตอยู่ในเรือนพันธุในราศีกรกฎเนี่ยความหมายก็คือว่าจะเป็นช่วงที่คุยกันในเรื่องของอนาคตนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยประสบผลสำเร็จในลักษณะต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีนะครับสำหรับคนที่ นะครับมีปัญหาเรื่องของคู่คู่ครองนะครับก็จะเป็นคนที่มีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีจรนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของความรักเรื่องของครอบครัวได้นะครับหรือบางคนเนี่ยถูกกีดกันจากผู้หลักผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเช่นเป็นผู้ชายไปขอผู้หญิงพ่อแม่ไม่ชอบหรือนะครับเอ่อเอ่อของผู้ชายก็ไม่ชอบลูกสะใภ้อะไรประมาณนี้ก็มีเกณฑ์ถ้าคุณในพื้นดวงคุณสัมพันธ์นะครับการกินีนั่นเองนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องของความรักชาวราศีเมษเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้องค์พ่อพระศิวะมหาเทพ ไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยแนะนำนะครับว่าจะทำยังไงให้ประสบผลสำเร็จแบบปังปุริเยเปปุริยัง นะครับได้ไพ่หนึ่งเจ็ด นะครับนะการที่คุณได้ไพ่หนึ่งเจ็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่านะครับส่วนใหญ่แล้วเอาละ ให้พิจารณาอย่างนี้ว่า คุณเนี่ยนะมันมีเกณฑ์นะที่คุณจะได้เอ่อได้เด็ก นะครับนะเกี่ยวเรื่องความรักคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เด็กด้วยความที่ดาวอาทิตย์เนี่ย นะครับท่านมาจากเจ้าเรือนปุตตะแต่ว่าเด็กตรงนี้ที่นี้เป็นเด็กในลักษณะของอายุนะแต่ในเรื่องของความตั้งใจในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ในลักษณะของมุมมองความคิดมีอยู่นะครับด้วยความที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวจ่าฝูงนะครับเป็นดาวหัวหน้าคน นะครับและดาวพระเสาร์เองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนกัมมะนะครับคุณมีเกณฑ์นะครับที่จะ ได้คู่ครองนะครับที่มาจากระบบงานสายงานหรือทำงานร่วมกันอาจจะอายุน้อยกว่าแต่ว่าเป็นคนที่ มีศักยภาพนะครับในลักษณะของมุมมองความคิดมีความเจริญก้าวหน้ามีความเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ละ คู่ลักษณะประมาณนี้เอาละเป็นทริคนิดนึงสำหรับชาวราศีเมษที่จะมีคู่หรือมีแฟนในช่วงนี้นะนะก็พยายามหาคนที่มี คือด้วยความที่อาทิตย์กับพระเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟ นะก็คือหาคนที่เขามี ความมุ่งมั่นหรือมีเป้าหมายในชีวิตนะครับหรือมีความทะเยอทะยานเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้านะครับอันนั้นก็จะเสริมคุณในช่วงของวันที่แปดจนถึงวันที่นะครับสิบสี่นั่นเองนะครับนะขอบคุณครับ